สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะพาเพื่อนมาปลูกเห็ดนะ บริเวณที่เราเลือกก็คือ ที่เราปลูกต้นยางนาไว้แล้ว ต้นยางนาไว้เป็นแถวๆนะคะ ฝั่งมุมนี้ก็เป็นแถวๆนะคะ ยางนา ยางนานะคะเพื่อนนะ ระหว่างช่วงต้น แล้วก็ต้นไม้ข้างหลังก็ ต้นนนทรีนะคะ นนทรีป่า มันเป็นที่เหมาะสมแล้ว เราก็เอาเห็ดเราลงไปเลยนะคะ ขุดหลุมแล้ว เราขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว เราเอาเห็ดลงไปแล้วก็ เอาเศษหญ้ามาปกปกนิดหน่อยนะคะ เพื่อนค่ะ ปกปกนิดหน่อย และเราก็กลบดินเลยนะเพื่อนนะ เทลงไปแล้วก็กลบดิน กลบดินเลยเพื่อน เขาจะเป็นปุ๋ยระหว่างต้นยางนา ระหว่างพืช ต้นไม้ที่มีแก่นนะเพื่อนนะ เขาจะได้อยู่นานๆ ถ้าต้นไม้มีแก่นเขาอายุยืนเพื่อน พวกเห็ดต่างๆ เหล่านี้เขาก็จะอยู่ได้นานแล้วก็เหยียบเหยียบถมหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อนคะ ต่อไปเขาก็จะเน่านะเพื่อนนะ เน่าเป็นสปอร์ สปอร์ของเขา แล้วก็พวกต้นไม้เขาก็ยืด ยืดรากออกมา ยืดรากออกมานะ เพื่อที่จะมากินปุ๋ยของเห็ดที่เน่าแล้ว สปอร์ของเห็ดที่เน่าแล้วก็ไปจับอาศัยอยู่ในรากของต้นไม้นะเพื่อนนะ ต่อไปแถบนี้ก็จะเป็นสวนเห็ดละโงกต่อไปนะเพื่อนนะ สวนนี้ก็จะมีนนทรี มีประดู่ป่า มียางนา มีมะม่วง มีฝรั่ง มีมะขามเทศ มีมะกอกป่านะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ เพื่อนคะ ปลูกง่าย เราก็เลยแบบง่ายๆไปเลย